สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี สิบสาม นะคะ หนึ่งสาม พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ทางช่อง พระบ้านเหมาเหมาออดี้นะคะ มาวันนี้ราคาเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ ที่องค์ละ สามร้อยบาท เริ่มต้นที่องค์ละ สามร้อยบาทนะคะ มาเริ่มจากนะคะ เริ่มจาก พระอะไรไม่ทราบ เป็นเนื้อชินองค์ใหญ่ๆแบบนี้นะ องค์ใหญ่ๆเลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ สวยๆนะคะ พี่ๆขานี่นะ สามร้อยบาทรวมส่งนะคะ สามร้อยบาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ได้เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ได้เลี่ยมมาแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ จะได้ส่งรูปภาพให้ชมได้นะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ สมเด็จเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นกรอบมาแบบนี้เลย มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ เนี่ยแบบเนี้ย นะคะ เป็นแบบนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ สวยๆเลยค่ะ ชัดเจนเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เก่าๆเลยนะ แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยค่ะ สวยๆเลยนะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆขาได้พระตรงตามรูปทุกองค์ นะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ เนื้ออะไรไม่ทราบนะคะ พี่ๆขานี่นะ แบบนี้นะ สวยๆเลยค่ะ เก่าๆนะคะ องค์นี้นะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ ด้านหน้าเป็นรูปภาพนะคะ ด้านหน้าเป็นรูปภาพ แบบนี้นะคะ รูปหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ ด้านหลังเป็นพระเนื้อผงนะคะ เป็นรูปหนุมานนะคะ แล้วก็มีตะกรุดอยู่ด้านหลังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อชิน เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ อันนี้พระหูยานค่ะ พระหูยาน สวยๆเลย เลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตา อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ พระปิดตาเนื้อโลหะ จะมีนะ จะมีน้ำหนักหน่อยนะคะ แบบนี้นะ เรียบกรอบสีส้มๆแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะ แบบนี้เลยนะ สวยๆนะคะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ รายการต่อไป อันนี้เป็นพระเนื้อผงค่ะ ไม่ ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ เป็นพระเนื้อผง แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระผงสุพรรณค่ะ พระผงสุพรรณเก่าๆนะคะ มีรอยนิ้วมืออยู่ด้านหลังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไร เป็นพระอะไรไม่รู้นะคะ แบบเนี้ยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะ เก่าๆเลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จน้องได้มาสององค์นะ พระสมเด็จได้มาสององค์ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะ ชัดเจนเก่าๆเลยนะคะ สวยๆเลย นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการสมเด็จนะคะ สมเด็จรายการที่สองเก่าๆ พอเห็นสภาพนะคะ ตามสภาพนะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิลันค่ะ พระปิลันเนื้อผง แบบนี้นะ เก่าๆ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ สภาพคือ คือเก่ามากอะ แล้วเขาไปเลี่ยมมาแบบนี้นะ สวยๆเลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อมาเป็นเหรียญค่ะ อันนี้เขาเรียกเหรียญอะไรเนี่ย เหรียญจุฬาลงกรณ์นะ เหรียญจุฬาลงกรณ์เก่าๆนะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระรูปหล่อค่ะ เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ สภาพใช้นะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญ เหรียญเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เหรียญแฉกๆแบบนี้นะ เหรียญเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นโลหะค่ะ แบบนี้นะ เก่าๆเลยนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ แบบนี้เลย เก่าๆนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นมเหสวนค่ะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ พี่ๆขา สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ สภาพแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ สภาพมาแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ สวยๆนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อสำริด อันนี้นะ พระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ แบบนี้นะคะ สภาพแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ เขาบอกว่าองค์นี้เป็นเนื้อคำหมากนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาดูกันยังไง สภาพแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระกิ่งอะไรไม่ทราบ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ แต่ว่ามีช่อเหล็กช่ออยู่ด้านล่างแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท อ่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับรายการ สามร้อยบาท องค์ละ สามร้อยบาท ต่อมานะคะ ของดีเลย นี่ค่ะ อันนี้ประกันงานะ เซตนี้ประกันงานะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย เริ่มจากนะคะ เป็นหนุมาน งาแกะหนุมานนะคะ ปิดทองเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้นะ สีสวยเลยนะคะ ขนาดนะคะ ขนาด ขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบค่ะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นแม่นางกวักนะคะ แล้วก็เป็นหมูนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทันใจค่ะ แบบนี้เลยเป็นงานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นจิ้งจกค่ะ จิ้งจก ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ สวยๆเป็นงาเหมือนกันค่ะ ประกันงานะคะ ประกันงาทุกองค์อันนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับเซต หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีสามองค์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีสามองค์ รายการต่อไปนะคะ เซตนี้ สองพัน บาทค่ะ เซตนี้ สองพัน บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก อันนี้เป็นงาค่ะ ประกันงาเหมือนเดิมนะคะ งาแกะสิงนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นรูปข้าวหลามตัดนะคะ นี่ค่ะ ประมาณเหรียญสิบนะคะ แบบนี้นะ ประมาณเหรียญสิบ สองพัน บาทรวมส่งค่ะ เก่ามากเลยองค์นี้นะคะ สองพัน บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินเลี่ยมเงินนะคะ อันนี้เป็นเลี่ยมเงินนะ ประกันเงิน จอบหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมเงินสวยๆเลย ยกซุ้มสิงสวยมากนะคะ สองพัน บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการสุดท้าย หลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินนะคะ ยกซุ้มสิงแบบนี้นะ เก่าๆเลยนะคะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทรวมส่ง จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่สิบสาม นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสาม แล้วนะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ